สวัสดีครับทุกคนผมปายครับ วันนี้เนี่ยได้เล่นกับเขาสักทีนะสำหรับ Call of Duty Black Ops Cold War เกมเปิดตั้งแต่ 13 พฤศจิวันที่ถ่ายไปเนี่ยคือ 3 ธันวาคมเว้ย <laughs> เล่นไม่นานชาวบ้านเขาค่อนครึ่งเดือน ไหนดูดิว่าหลังจาก beta มีอะไรเปลี่ยนไปบ้างวะ loadout ก็ต้องเลเวล 4 ก่อนถึงจะสร้างได้ Killstreak ตอนนี้ก็มีโอ้มีเห็นมีเพิ่มเข้ามาด้วย นี่ไง AC 130 Vito มีอะไรอีก Curse Missile แล้วก็เนี่ย care package นี่ไงมาแล้ว Operator อ๋อตอนนี้มีแยกแล้ว โอเคโอเค เพราะว่าตอน beta ไม่ได้แยกไง ฝั่งนาโต้มี Hunter กับ ซองเดี๋ยวธงชาติเกาหลีอ๋อซงคือคำว่า SONG น่ะถ้าเราอ่านแบบปกติมันก็จะอ่านว่าซองที่แปลว่าเพลงใช่ไหมล่ะแต่ว่าถ้าเป็นชื่อคนเกาหลีมันจะอ่านว่าซงเว้ยสำหรับอันนี้ใครที่ยังไม่รู้นะให้นึกถึงซงจุงกิหรือไม่ก็ซงจีโยส่วนโอเปอเรเตอร์อื่นๆก็ต้องปลดล็อกอะเนาะอย่างวูดเนี่ยซิมเบเกอร์แอดเลอร์พาร์คในฝั่งนี้มีใครบ้างวะมีวากัสพาวเวอร์พอร์ตโนวาเบคกาเซียแล้วก็สโตนบาแลก ชื่อ clan เหรอตอน beta มันใส่ได้4ตัวแล้วถ้าเป็นตอนนี้ล่ะ ก็4ตัวเหมือนกันตอน beta เราใส่โซชีไปใช่ป่ะแต่ว่าตัวเต็มอ่ะเราจะใส่อันนี้เว้ย I T Z Y S J มาเลยบอด้าเอาสดา cause I'm not shy not shy not me <laughs> not shy not me จิมิจ้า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 เปลี่ยนบ้างเปลี่ยนบ้างเราโซชีมาหลายคลิปแล้ว <laughs> ส่วนโหมดที่มีให้เล่นตอนนี้ก็มี Fireteam เหมือนเดิมเลยเหมือนเดิมเลย Quick Play ตอนนี้สามารถโอเคเลิกได้แล้วอันนี้ก็ Nuketown อ๋อ Nuketown 84มาเปิดประเด็นด้วย Nuketown เลยดีกว่ามาโอ้มาถึง Domination เลยเว้ยเหมือนเดิมเลยยังไม่ถึงเลเวล4มันจะมีคลาสเริ่มต้นให้เอาคลิกซิกมาแล้วกันมาแล้วโว้ยโอ้โหแล้วทำไมฝั่ง <laughs> เรามีเวล100ตั้ง3คนเนี่ยอันนั้น prestige ยศใช่ไหมนั่นน่ะฝั่งนู้นก็มี prestige ตั้ง3คนเว้ยมีเวล101คนเฮ้ยยึด point ยึด point ยึด point โอ้โหเปิดมาตายเลยเปิดคลิป Black Ops Cold War คลิปแรกตาย เอ้ยโอ้โหโอ้โหมี flamethrower มาด้วยเว้ยเอ้ย Molotov นี่หว่าโทษทรายเต็มไปหมดเลยอะไรเนี่ย โอ้โหไม่เล่นตั้งแต่ beta ตั้งกี่เดือนวะตุลาปะB ยังไม่ได้ยึดเลยโอ้โหโอ้โหโอ้โหนี่โอ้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 มั่วหมดแล้วตอนเนี้ยมั่วหมดแล้วอะไรวะเนี่ยยิงชาวบ้านเขาไม่ได้เลยเนี่ย เอาปืนอะไรวะเนี่ยเอ้ย SPAS เอา SPAS มาดิตอนนี้คือปืนไม่มีใช้กับชาวบ้านเขาเลยตอนเนี้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรอ่ะแอดเลอร์เหรอเฮ้ยวูด หมอบ ยึด B แป๊บนึงนะเฮ้ยเอา trophy ตั้งแป๊บนึงดิโอ้โหโอ้โหโอ้โหยิงได้ยิงดีโอ้โหยึด B ได้แล้วเว้ยอะไรวะเฮ้ยยิงอยู่นั่นเหรอตะกี้เนี่ยเฮ้ย หมันไส้มานานแล้วเฮ้ยแอดเลอร์ โอ้โหลืมไปว่าภาคนี้มัน drop shot แล้วไอ้นี่นี่หว่า เฮ้ยอะไรวูดเหรอวูดเหรอเฮ้ยยิงระยะไกลเลย โอ้ยืนซ้อนสองกันขนาดนั้นโดนดิ โอ้โหฟันไปเอ้ยอะไรแอดเลอร์แอดเลอร์แอดเลอร์โอ้โห ไม่ดีไม่ดีอย่าเอ้ยแอดเลอร์ มันยังยิงเราสปาร์ตปุ้ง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 เลย <laughs> ผมว่าเอา submachine gun มาดีกว่าวะถ้าอย่างเงี้ยเอามิลาโน่มา โอเคได้ UAV แล้วใช้ก่อนแป๊บนึง เฮ้ย เฮ้ยเอาฟาร์มาไปดิFFAR 1ยิงอยู่นั่นน่ะฮะ มันมีดด้วยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรอะไรโอ้โห เอามิลาโน่มาสักทีเว้ย แต่ลืมไปมิลาโน่และ fire rate มันก็ช้านี่หว่าเอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็นเพื่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหเดี๋ยวเอ้า ติดของมันไหมเนี่ยของมันไหมเนี่ย เพื่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเอ้ยเนียนเลยเนียนเลยเนียนเลยเพื่อนเดี๋ยวนะผมลองดิภาคนี้มันมี finishing move หรือเปล่าวะ ตบเอ้ยนี่ไงมีด้วยเอาไปดิปาดคอไปดิเอ้ยโอ้เอาไปดิ เฮ้ยโอ้โหโอ้โหอยู่ในบ้านกี่ตัวเนี่ยคือนุกทา84แมปมันดูเด็ในบ้านก็เละขนาดเนี้ยเวลาแบบคนมันอยู่ในบ้านเงี้ยมองแทบไม่เห็นเลยเอ้า เฮ้ย โอ้ยโอ้ยเอาดีๆโว้ยเอาดีๆโว้ยทีละตัวโว้ยโอ้โห ใจเย็นไอ้หนุ่ม เอ้ย โอ้โหซิกมา2ใช่ไหมตะเกียในบ้านในบ้าน นี่ไงไอ้ตัวนี้ใช่ไหมที่ยิงมาเนี่ยโผล่มาอีกหนึ่งเด็ดเอ้ยจะใครไปเกตละ ไงโผล่มาโอ้โหโอ้ยโอ้โห เอ้ยแต่อย่างน้อยฆ่าไป23ตัวเว้ยเอ้ยเอาเด้เอาเด้นี่ขนาดเล่นครั้งแรกนะเนี่ย <laughs> ป่าหรอกเล่นเบต้ามาแล้ว เอ้ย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 ป่ะ ได้ไหมเอ้ยระเบิดโอ้โหมันปากันข้ามแมปกันเลยเดี๋ยวเรื่องปกติของนุถ่ายอยู่แล้วอะไรเคยเป็นทรายเหรอเอ้ยเอามาดิ เอาเว้ย ไปเด้ ยิง ไปดิไปดิไปดิ เอ้าอะไรวะทำไมเคยเป็นทรายภาคนี้มันแปลกๆวะ เฮ้ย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  โหยิงพลาดแต่เด็กโผล่มาทำไมเอ้ยเอาจนถึงไปเฮ้ยโผล่มาโผล่มา โอ้โหมันแอบ อยู่หลังล้อเลยนี่หว่า เฮ้ยบนบ้าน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 เฮ้ย อะไรรู้ทันรู้ทัน finishing move ไปดิเฮ้ยแคมนักใช่ไหมเฮ้อเฮ้อ แฮ่ แอะแฮ่แอะแฮ่ไม่เฮ้ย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 ไอ้นี่ไอ้นี่โอ้โหโหพลาดเฉยเฮ้ยเอานึกว่าพวกเดียวกัน เพื่อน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 หลอนแล้วตอนเนี้ยหลอนละอันเนี้ยมัน เฮ้ยหลอนหลอนหลอนอันเนี้ยหลอนของจริงละ เอาไปดิเอาไปดิเอาไปดิเอ้ย โอ้หมดศูนย์หมดโอ้โหเอ้ย บนบ้านแล้วบนบ้านแล้วไม่เข็ดใช่ไหมครับไม่เข็ด โอ้อะโดนเฉย โอ้โหโอ้โห ดีนะหมอบก่อนไม่งั้นโดนระเบิดเฮ้ยซื้อกันซื้อกันซื้อกัน เอ้ยโดนสวนไปดิ มานี่ไงมันรอเลยมันรอเลย เฮ้ยโอ้โหโอ้โห อะไรคือการที่เรายิงก่อนแล้วมันสวนเราตายก่อนวะ เอ้ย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 เฮ้ยเอาฟาร์มัสมันมาใช้มั้งนี่เอออย่าให้ได้บ้างนะฟาร์มัสอ่ะโอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็นโอ้โหฟาร์มัส โอ้โอ้โอ้ตะกี้ยังไป4-5 นัดไม่ตายวะ เวล2เวล3โอ้โห อีกครึ่งหนึ่งก็จะปลดล็อกไอ้นี่ได้แล้วอ่ะไอ้ custom class อ่ะผมว่านกทามันน่าจะมั่วไปวะ <laughs> เปลี่ยนดีกว่าเปลี่ยนดีกว่าเอาเล่นอันเดิมดีกว่าลองเอาโหมดธรรมดาดีกว่ามา ได้อะไรมาเพิ่มว่า M16 Markman Double Agent อันนี้สไนผมว่าปืนอะจากใน beta มาตัวเต็มอะผมก็น่าจะปรับอะไรอยู่เหมือนกันอะโอ้โหเล็งโอ้โหเล็งช้าจัดเลยคราวนี้เราเป็นคลิกซิกดีกว่าป่ะ ยังไงอ่ะพอยโอ้โห กะจะลงน้ำนั่นไปลงเรือเฉย เฮ้ยอะไรแบบๆตรงนี้วะเฮ้ยนี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว หัว มาเด้ เฮ้ย contest ต่อ contest เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ๋อเพื่อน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  หลอนแล้วเล่นไปเล่นมาหลอนแล้วแบบ Black Ops Cold War เนี่ย แอบหลังมันดีกว่า
I know exactly where you are.
เฮ้ย มันรู้ได้ไงวะ เราใช้นินจาป่ะอันเนี้ยนี่ไงนินจาทำไมมันรู้วะ โอ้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 โหโอ้เยอะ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  เฮ้ยยาพอยยาพอยยาพอย ลงน้ำลงองไม่ทันจม ศพลงน้ำไปเลยจ้า โดนไปหนึ่ง เอ้ยโดนไปสอง เฮ้ยเอา เมื่อกี้ไม่ใช่พวกเดียวเหรอเฮ้ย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 หลังหลังหลัง เฮ้ยโอ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อน เห็นมันเอาปืนตบหน้าเพื่อน โอ้โหเยอะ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 เลยเพื่อนเฮ้ยขวาขวาเมื่อกี้เห็นขวาโอ้นี่ไง โอ้โห เฮ้ยเวลสี่แล้วเว้ยเวลสี่แล้วเว้ยโอ้โหเพื่อนแตกต่อหน้า โอ้หลังอัปเดตมันมีตัวแตกนี่หว่าตอน beta ไม่เห็นมีเลย วัดเหรอเฮ้ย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 โอ้โหโอ้โหโอ้โดดมาขนาดนี้ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยตะกี้เห็น spawn 2-3 ตัว นี่ไงมันดักรอเลยเนี่ยเหมือนขวาจะมาวะไอ้ซ้ายดิ ยังไงเนี่ย เลย drop shot โอ้โหบนต่อไปตรงไหนวะอ๋อตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ลืมไปว่าภาคนี้มันมีไอ้นี่นี่หว่านี่ไงมันมีบอก hardpoint ต่อไป โอ้โห Napalm Strike แป๊บนึงขอใช้ care package ก่อนได้มาละ ลงมาลงมาเฮ้ยเดี๋ยวตะกี้เห็นปะตะกี้เห็นปะฟิวฟิวทำไมมันไปเร็วจังเลยวะคือไปแบบไม่เอื้อใยดีอะไรเลย ใครตรง hardpoint ต่อไปนี่แหละกันไว้ก่อนโอเค เอาเอ้ยตรงเราดีกว่าตรงเราดีกว่าเดี๋ยว อ้าวได้เฉยได้ไปตัวหนึ่ง ยิงมาอย่าซ้อนสองดิเพื่อนโอ้โหซ้อนสองตายพร้อมกันนะ ไปแล้วหนึ่ง เกิด missile อีกแล้วมีระเบิดโผล่มา มาแล้วหนึ่ง ระเบิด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 ไม่ระวังแตกหน้าต่างนะโอ้โหไม่ตายเอ้ยเฮ้ยหน้าต่างเนี่ยหน้าต่าง โผล่มาทำไมโผล่มาแตกนะ โอ้แพ้เฉยอย่างที่บอกนะตอน beta เว้ยคือ TTK ภาคเนี่ยมันช้ากว่า Modern Warfare แต่ movement อะมันเร็วกว่าเฮ้ยสร้างคาร์ดได้เลยเว้ยไหนดูปืนนี้ว่ามีอะไรเพิ่มมาบ้าง Assault มี FAMAS นี่ไง FFR 1 Submachine Gun ตอนแรกมีแค่4อันนี้มี Bullfrog อ๋อ Bizon มี Bizon เพิ่มมา Marksman มี AUG ฮะ AUG เนี่ยนะเดี๋ยวก่อนนะใครจำคลิปปืน Marksman ตอน beta ได้ไหมตอนแรกที่ไม่มี M16 อ่ะผมว่าก็อีกอย่างวันแล้วนะแต่พอมี AUG มา ฮะ AUG เนี่ยนะ Marksman Rifle แล้วก็ DMR 14อ๋อโอเค M14 อันเนี้ยยังพอเข้าใจได้ว่าเป็น Marksman แต่ไอ M16 กับ AUG เนี่ยมัน Marksman ตรงไหนวะและ machine gun มี M60 แล้วก็ sniper มี M82 Barrett เอ้ยมี Barrett เพิ่มเข้ามาแล้วปืนรองอ่ะมีอะไรเพิ่มเข้ามาบ้างวะพกยังเหมือนเดิม3ปืนลูกซองยังเหมือนเดิม launcher มี2ปืนเหมือนกัน melee มี knife เอ้ยมี special เหรอมี M79 เอ้ยนี่มัน China Lake นี่หว่าแต่ field upgrade ใช้ได้ละ field upgrade มีอะไรเพิ่มมาวะเดี๋ยวนะดูก่อนปึ๊บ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 โอ้ field upgrade ไม่มีอะไรเพิ่มมาเลยเอ้ยเดี๋ยวไม่ดิ Assault Pack นี่ไง Supply Cache Connecting Ammo อ๋อไอ้นี่ Munition Box Perk มีอะไรเพิ่มมาบ้างวะเพราะว่าตอนแรกจำได้เลย perk มันมีอย่างละ4อย่างละ4อย่างละ4อ๋อ มีอันนี้เพิ่มมา forward intel perk 2มี gear head แล้วก็อัน3มี spy craft ผมว่าผมคงต้องเล่นเป็นระยะหนึ่งเลยอะแบบ Black Ops Cold War แล้วก็คลิปพวก perk พวก field upgrade หรือไม่ก็ wild card เนี่ยผมว่าผมทำใหม่ดีกว่าเพราะว่าไอคลิปที่ทำเนี่ยมันเป็นช่วง beta ใช่ปะล่ะแล้วช่วง beta perk แล้วก็พวก field upgrade อย่างเงี้ยมันมาไม่ครบไงมี detail ด้วยเเออว่ะภาคนี้มันบอกละเอียดดีว่ะเออชอบมันบอกละเอียดจัดเลยเนี่ยเป็น Firepower Damage Bullet Velocity อะไรประมาณเนี่ยโหบอกละเอียดจัด ผมว่าผมคงต้องเล่นสักระยะหนึ่งอ่ะแบบว่าโควอย่างที่บอกตอน beta ที่ตอนนั้นก็บอกว่าต้องเล่นสักระยะหนึ่งอ่ะเพื่อให้ชินกับเกมมันอ่ะเนี่ยแล้วพอซื้อแล้วมาเล่นเนี่ยมันก็เหมือนไม่ชินอีกรอบหนึ่งอ่ะก็ต้องเล่นไปสักระยะอีกรอบหนึ่งเลยอ่ะและก็เล่นสักระยะเพื่อให้ปลดล็อกปืนด้วย ส่วนคลิปเล่นจอยกับเกมนี่นะผมว่าก็อีกสักระยะหนึ่งอ่ะกว่าผมจะทำอ่ะเล่นให้มันชินกับตัวเกมก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยทำคลิปเล่นกับจอยแล้วกัน โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับบาย